เอาแล้วคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกครับว่าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นผมมาฝากกันด้วยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เส้นผมไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยเนาะเพราะว่าต้องทําเกี่ยวกับเส้นผมบ่อยมันจะเป็นเกี่ยวกับการย้อมสีผมการทําสารเคมีนี่ะหรือว่าถูกเครื่องใดผมเครื่องมีผมโอ้ความร้อนมากมายมันก็สามารถเป็นบอกเกิดของเส้นผมที่เสียได้เช่นกันค่ะใช่ครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายเองนะฮะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชายก็หันมาดูแลเส้นผมกันมากยิ่งขึ้นนเเเเเพรรราาาาะะะววว่่่่ออออไไมจจจจป็หืด เป่าผมนะฮะก็จะทําให้ผมนั้นแห้งแล้วก็แตกปลายได้ด้วยแต่วันนี้นะครับเรามีหนึ่งสิ่งนะครับ<ช>ที่วางอยู่ข้างหน้าของเรานั่นเองถูกต้องนะคะเรียกได้ว่าเอาใจคนที่รักการดูแลเส้นผมมากๆเลยต้องบอกเลยนะว่าฉันเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมที่ผมลุด<อ>ผมร่วง<อ>คือมีช่วงหนึ่งเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันว่าแพ็คสารเคมีอะไรนะคะจนทําให้ผมร่วงเยอะมากวันหนึ่งนี่รู้เป็นกรรมจนตกใจน่าซีหัวฉราหรือเปล่าก็เลยอ่ะมีเพื่อนแนะนำบอกว่าแชมพูตัวนี้ดีลองใช้ดูซิพอใช้ปุ๊บ มันดีจริงมันเห็นผลใช่ไหมคือตอนแรกๆก็ไม่ได้อะไรพอจะไปเรื่อยๆเส้นผมเริ่มหยุดล่วงแล้วผมใหม่เริ่มขึ้นหมาเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกดีใจแล้วโอ้ยผมไม่ร้านแล้วนั่นสิคือบางคนนะฮะก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะฮะของคุณเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่มันหลุดล่วงแต่ของผมเนี่ยเป็นเรื่องของผมงอกก็คือว่าอายุยังน้อยอ่ะแต่ผมงอกแล้วแต่ผความมั่นใจใช่ไหมล่ะนั่นสิพอเวลาไปไหนมาไหนนะฮะความมั่นใจเนี่ยมันขาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับว ดีเนอร์นั่นเองนะครับของผลิตภัณฑ์ไฮบิวตี้นะครับมันนาเสนอกันด้วยสองตัวนี้เลยนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ขายดีมากๆใช่แล้วนี่ครับเพราะว่าตอบโจทย์ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมโดยตรงอย่าบอกนะว่าคุณไม่มีปัญหาเส้นผมแล้วคุณจะไม่หน่อยคือคนที่ไม่เคยเป็นจะไม่รู้จริงๆรแต่พอได้เป็นหรือว่าได้เจอกับตัวเองปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกบางทีว่าฉันต้องหาอะไรสักอย่างมาแก้ปัญหาตรงนี้ใช่ฉันเป็นคนหนึงที่แบบโอ้โหเซิร์ชหาข้อมูลเยอะมากอ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่เลยครับแต่วันนี้นะครับมาเปิดตัวนะครับกับรายการ Healthy and Beauty นะครับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับกับ High Beauty แชมพู o และ Conditioner นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับมาเรียกว่าลดกันแบบกระนำ Summer Sale เลยใช่แล้วนี่คะซึ่งถ้าคุณไป้อรู้ว่าคุณไปซื้อตามที่อื่นเนี่ยคุณบอกว่า้มันราคาแพงใช่ไหยวันนี้อยากได้ราคาถูกโปรโมชั่นเด็ดรายการของเราเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผมงอกรือว่าผมร่วงผมขาดค่ะหรือว่าแม้กระทั่งใครที่ผมสีผมแล้วผมเกิดเสียก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าส่สมหลักค่ะที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในแชมพูและครีมเรื่องของเราเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าแม้คัดสรรมาโดยเฉพาะเลยคือแบบเป็นพรีเมียมเลยนะ่ครับึ่งบางคนกันครับก็อาจจะได้ไปเสิร์ชหาข้อมูลแล้วนะครับส่วนประกอบที่สําคัญนะครเดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือจินเสงนั่นเองเขาบอกนะครับว่าเป็นสมุนไพรนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะครับเพิ่มการผลิตน้ํามันที่สมดุลนะฮะแล้วก็ปกป้องการเกิดผมงอกการคันหนังศีรษะต่อไปเลยนี่ค่ะก็คือว่าน้ําฉางโปค่ะผ่านกระบวนการการฆ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะใช้ตัวนี้นะคะต้องบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่บอกว่าเส้นผมของเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการเลือดก็คือในช่วงของรากนั่นเองที่จะต่อเติมนี่ค่ะทำให้เส้นผมงของเราดูเงางามได้ซึ่งรากก็ถือเป็นส่วนสาคัญตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนบํารุงรากนั่นเองใช่นหครับหรือว่าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นดอกเก๊กฮวยนั่นเองนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทําความสะอาดหนักศีรษะนะครับแล้วก็ต้านแบคทีเรียด้วยแบคท ะะตัวต่อไปค่ะคือหล่อห้างกล้วยนะคะคือช่วยให้ผมดําเงางามและบํารุงรากผมนะคะก็อย่างบอกนะว่าผมดํเงางามถ้ารากผมดีผมก็จะสวยเหมือนเดิมใช่นะครับคือมันต้องหาแบบต้นต่อ<ช>นอะ่แต่อมาดีกว่านะครับคือจิงจูฉ่ายนะฮะเป็นสมุนไพรแม่มดเลยนะที่ให้สารสกัดนะฮะที่ดีแก่หนังศีรษะของเราและที่สําคัญนะฮะลดการเกิดรังแคอ,อีกด้วยค่ตัวต่อไปเลยะคะ่ะคือพืชกลุ่มทานตะวนันสร้างความแข็งแรงบนศีรษะชั้นหนังกล้าม้านะคะช่วยให้ผมงอ ยาวเร็วเอ๊ะย,ยังไงคะ oh. ผมงอกหินนะ uh. แหมตกใจเลยใช่ไหม uh. ผมเนี่ยบางคนเนี่ยผมสั้นๆอย่างฉันเรียค uh. ีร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 ีอะไร ผมขึ้นมาแล้วมันบอเป็นตะตอคุณไม่ยาวสักทีใช่ไหมฉันไม่ชอบก็เลยอยากให้ผมยาวเร็วอ่ะเยอะๆเลยใช่เะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็อย่าลืมนะฮะโทรมาสั่งกันจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับหรือว่าสารสกัดจากรากมอนสารสกัดจากต้นไม้ตะกะแตนะครับหรือว่าใบต้นสนนั่นเองครับที่ทั้งหมดนี้ครอบคลุมอยู่ในตัวนี้แล้วนะฮะกับไฮบิวตี้แชมพูและคอนดิชเนอร์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ สามารถโทรมาสั่งกันได้<น>ครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไฮ